ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ทไวไลท์โชว์ และนี่คือช่วง Special Show ครับ แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ 4gotten ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจักสวัสดีครับ นี่ครับ Japan come from Japan นะครับ ทั้งหมดคนนี้คือสี่มืออาชีพสี่มืออาชีพที่มารวมตัวกัน คงจะจำได้เขาเคยมาออกรายการเราหนหนึ่งแล้ว Twilight Show นะครับ และตอนนี้เขามาชัดเจนแล้ว เพราะว่ามาแบบมีอัลบั้ม
ครับผม
อัลบั้มของตัวเองเลยอัลบั้มนี้ชื่อ
ใช่ครับอัลบั้มเต็มแล้วครับ ชื่อ Rolling ครับ
Rolling นะครับอัลบั้มนี้ทั้ง 4 คนตั้งใจทำมาแบบชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นเขาอย่างแท้จริง และประกาศตัวชัดเจนตรงนี้บอกกันก่อนเลยว่าเป็นอินดี้พูดได้เลยว่าเป็นอินดี้ทำเอง
ก็
ขายเอง แต่ถ้าท่านต้องการต้องซื้อเองนะฮะใช่ไหมใช่ไม่ใช่
ครับผมประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้วก็production ก็ค่อนข้างเป็น production ที่เป็นเขาเรียกอะไรครับ เป็น grand เหมือนกันนะครับก็คือเราก็ทำ
ครับ
production ที่ไม่ได้เป็น production แบบอินดี้ครับ
เต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบครับ
เต็มรูปแบบ
เราทำทุกอย่างกันเองครับ มีทั้ง CD และ DVD อย่างเงี้ยครับ
ครับ
การที่จะผลิตอัลบั้มนี้ออกมาเราก็มีการรบกวนเพื่อนๆถึงต่างประเทศอะไรเงี้ยครับไปอาศัยอยู่กับน้าแล้วก็ไปขอเพื่อนเขาช่วยเหลือ mix เพลงที่นิวยอร์กอย่างเงี้ยครับที่โอซาก้าครับทำ mastering ที่เยอรมัน
ครับ
mix ที่เมืองไทยด้วยครับ
เพราะฉะนั้นอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ว่าเรียกว่าครบถ้วนการทำเพลงจริงนะครับและที่พูดที่ต่างๆเขาก็เลิกคบไปหมดแล้วนะฮะเพราะไปอาศัยเขาอยู่นานไปอยู่กันนานเลยนะฮะไปอยู่จนเขาเบื่อเลยแต่ได้อัลบั้มกลับมาคือ Rolling และอัลบั้มนี้เท่มากท่านผู้ชมมี 8 เพลงด้วยกันและ 8 เพลงที่ว่านี้ยังมี DVD ของการทำเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดนี้เบื้องหลังมีใน DVD นี้มีมิวสิกวิดีโออีก 2 เพลงแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆของ 4gotten ที่น่าดูนะครับ DVD นี้มีความยาวถึง 1 ชั่วโมง 20 นาที ขายพร้อมกันกับ
ครับผมเป็นแพ็กเกจเดียวกันครับ
แคสเซ็ตเนี่ยฮะเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ
ใช่ครับ กับ CD
กับ CD โอ้โหท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับหลายคนถามว่าในนั้นมีปีเตอร์อาบน้ำด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มี <laughs> อัลบั้มนี้ไม่ได้ขายปีเตอร์อาบน้ำแต่
ต้องลองซื้อดูครับ
ต้องลองซื้อดู อาจจะเจอจักอาบน้ำ อยู่ในอัลบั้มแต่ไม่ใช่เป็นอัลบั้มจริง Rolling จะยอดขนาดไหนท่านคงอยากรู้แล้วถ้าท่านอยากรู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นเพลงนี้ให้ฟังเลยอยากรู้จาก 4gotten ครับ
นานเท่าไร ที่เธอไม่เจอกับฉัน เมื่อเราจากกันคนนั้นเธอสุขสบายไหม คิดเสมอ ว่าคงต้องมีสักครั้ง ที่เราจะได้มาพบมาเจ มาเจอกัน เราก็รู้ ตั้งแต่จากลา การกลับมา ก็นาน สัญญาทางใจ กลับมาเจอ จะเป็นยังไง อย่ากอดทำไม อย่าคุยอะไร คิดถึงกันหรือเปล่า อยากรู้ว่าเธอ เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน คำนี้ ที่ใครจะเป็นอย่างนี้ ที่คนคนมีค่ามากมายในชีวิต ยังไม่ลืมเรื่องราวที่เคยใกล้ชิด ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันมานานครั้งนั้น เราก็รู้ ตั้งแต่จากลา การกลับมา ก็นาน สัญญาทางใจ กลับมาเจอ จะเป็นยังไง อย่ากอดทำไม อย่าคุยอะไร คิดถึงกันหรือเปล่า อยากรู้ว่าเธอ เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน คงไม่เคย เป็นเวลา อาจอ่านมานานรอเวลา ที่ต้องเป็นแตกต่าง อยากรู้ว่าเธอ จะมีน้ำตา อีกไหม อยากรู้จริงๆ คิดถึงเธอ อยากเจออีกครั้ง เราจากกันนานเหลือเกินคิดถึงเธอ อยากพบเธอ อยากเห็นเธอ อยากได้เธอ เราก็รู้